สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินซูชินะคะ ได้ปลาของ ญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาไปร้านญี่ปุ่นมาก็เลยซื้อแบบเป็นแพ็คอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวที่เราหุงเองนะคะ ก็เลยจะมาทำซูชิปลานะคะ แล้วก็กินกับ นี่ด้วยนะคะ ขิงดองนั่นเอง ค่ะ เอาออกไว้เลยประมาณนี้พอนะคะ แล้วก็ คิโคแมนนะคะ น้ำจิ้ม อาหารเย็นวันนี้ประมาณนี้พอนะคะ นี่ค่ะ มา ค่ะ เราจะมาดูนะคะ โอ้ น่ากินมากนี่ค่ะ เราก็เอาใส่กับข้าวแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆปลาทูเลยอ่ะ นี่ค่ะ เอาใส่เลยค่ะ นี่ หรือใครไม่กินกับข้าวจะกินเปล่าๆกับ น้ำจิ้มก็ได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้กินแค่นี้ อันนี้ก็กินไว้วันหลังแค่นี้พอนี่ค่ะ โอ้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้มันติดข้าวหน่อย กดไป อาหารญี่ปุ่นทำได้ง่ายๆ เสร็จแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินนะคะ ชิมก่อนนะ เอาขิงใส่นะคะ ชิมก่อน ใส่ตรงนี้นะคะ โอ้ซอส นิดนึง คือกะข้าวมันก้อนใหญ่มากเอาครึ่งเดียวพอ น้ำจิ้ม นี่ค่ะใส่อย่างนี้เลย ปลาอร่อยมากนะคะ ปลาอร่อยจริงๆไม่คาวด้วยนะคะ ค่ะ คือข้าวมันเยอะ ข้าวมัน